อันวัดนี้มีพระอยู่อยู่บ่
มีอยู่ครับ
อ๋อจักองค์ค่ะ
อยู่อยู่นี่จักเพิ่นจักองค์นี่แหละ
หนึ่งองค์ถึงสององค์บ่
เออ มีอยู่นี่แหละเพิ่นอยู่
บ่ถ้าถ้าองค์เดียวหนูจะได้บ่ต้องเข้าอะนะ
มีอยู่ดอกมันจักเณรอยู่นำเพิ่นอยู่บ่หรือแนวใดล่ะเพิ่นก็บ่ฮู้นะ
อ๋อบ่ โอ้ค่ะค่ะเพราะว่ามันบ่เหมาะสมเนาะเฮาผู้หญิงผู้เดียว ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเสียเวลาอายนิดนึงเอ็มก็มีลางคนนะ
เออละคนเลยมาจ้างเมมก็มี
อ๋อ
เลยมาจ้างอะไรอายุ
โอ้
ห้าหกสิบ
อื
เจ็ดสิบแต่ละจ้างอะไรกี่
ม โอ้โอ้โอ้เข้าใจแล้ว
เออเมมเกีย
ว่าไงเถอะ
แต่ละเน่นอะไรก็เสกจ้างปืนใน
อืมติปืนนี่พี่เนาะ
ที่ปืนนั่นอะไรจะกองยักบางอะไร
ติปืนเจกลีเมม
สอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะนี่ สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์เด้อค่ะ มื้อนี้มาดามอยู่ที่วัดสันติธรรมนะคะ อ่า บ้านบุ้งคำนะคะ อ่า ตำบล โพนจาน อำเภอ โพนสวรรค์ จังหวัดสกลนคร
จังหวัดนครพนมค่ะ
อยู่ไม่ไกลจากบ้านมาดามเมืองโพธิ์เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นเขตรอยต่อกันเนาะค่ะเนาะ อีกชื่อหนึ่งเขาก็จะเรียกวัดนี้ว่าวัด วัดน้อยศรีวิไลนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านใกล้เคียงกันนะคะ
คือวัดบ้านนอกเขาก็สิเป็นนะนี่เนี่ย เนาะค่ะ ป้าดพุ่นนะพี่น้อง เป็นอย่างนอกบ้านนี่ มันเป็นวัดป่าหมดเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ป้าดพระก็งามงาม อยากไปหาหลวงพ่อก่อนเนาะบอกจะจะวาดก่อนนะคะเนาะ โอ้ ขอลืมซื้อหน้าเมื่อยได้บัดนี้ ไปหาหลวงพ่อก่อน เพื่อว่า เขาก็ต้องเฮ็ดตามขั้นตอนเพิ่นเนาะค่ะ นมัสการค่ะ นมัสการค่ะ ไม่มีเสียง นมัสการค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะ โอ้ บ่มีเสียงตอบรับเลยค่ะ เพิ่นอาจจะบ่อยู่เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้เป็นอย่างในกุฏิพระเนาะค่ะ อืม โต เฮ็ดบุญหลายเฮาก็บ่ดีเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ มีเฮ็ดบ่น้อนี่ พอมาดามจอดรถไว้ขวางทางขนาดเด้ อุ้ยกระบกเริ่มหล่อนแล้วกระบก เป็นวัดที่สวยงามสงบหลายหลายค่ะ นี่แหละค่ะ มีน้ำอยู่ในบ่ โอ้ หิวน้ำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาหาท่านเจ้าอาวาสก่อนเด้อค่ะ ป้าดวัดที่นี่แล้วค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่งวัดเด้อค่ะเด้อ เงียบสงบเลยค่ะ ขับรถมาเรื่อยๆก็เจอแต่ว่าละ เพิ่นอยู่ไสน้อนะคะเจ้าอาวาส ถ้าว่าเพิ่นอยู่รูปเดียวนะมาดามสิบ่เข้าไปเด้อค่ะ ป้า อันนี้กุฏิบ่ สงบขนาดเลย มีเมมเผาศพนำได้เลยค่ะ เมมเผาศพจะอยู่ฝั่งนั่นค่ะ มานะ เมมเผาศพ หลวงพ่ออยู่ไหมคะหรือน้องเนนเอ่อเอ่อพี่เนนอยู่ไหมคะเนาะ คุยไปก่อน นมัสการค่ะ ไม่มีเสียงตอบรับนะคะ โอ้ เมมเผาศพเขายังใช้อยู่แม่นว่าเนาะค่ะ เพิ่น บ่อยู่ค่ะ โอ้ ไม่มีผู้คนอยู่ด้วยค่ะ
เบิ่งแล้วเจ้าวาดบ่น่าอยู่นะคะเพิ่นอาจจะไปกิจอื่นนะคะ ก็ตรงนั้นก็สิเป็นเมรุเผาศพนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นป่าช้าทั้งหมดแล้วค่ะแล้วก็จะมี เมรุจำลองนะคะหรือว่าที่เผาเชิงตะกอนที่ว่าเขาก่ออิฐขึ้นมานะคะแล้วก็เอากองฟอนนะคะ วางวางเรียงก่อนแล้วก็เอาศพโลงเนี่ยเอาขึ้นข้างบนแล้วก็เผาค่ะมีสามแบบให้เลือกนะคะ ก็ที่นี่ก็มีประวัติอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่า ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าอันมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เพิ่นเสียใจกับเมียเพิ่นนะคะเพิ่นน่ะเฒ่าแล้วส่วนเมียอันเด็กน้อยอยู่อันเมียเพิ่นไปมีผู้ชายใหม่ค่ะอ่าแล้วคราวนี้เพิ่นทำใจบ่ได้เพิ่นก็เลยอ่ามาผูกคอตายแถวนี้นะคะ อ่าแถวนั้นจะเป็นอ่า เมรุจำลองนะคะ เผาตรงนี้เลยนะคะนะ แล้วก็รอบๆแถวเมรุนี่ค่ะ เป็นป่าช้าทั้งหมดค่ะตรงนี้นะคะ ก็วังเวงน่าดูเลยค่ะ แต่ฝั่งโน้นก็จะเป็นมีบ้านผู้คนอยู่นะคะแต่ว่ามองไปแล้วเขาบ่ได้อยู่ค่ะน่าจะไปให้ไปหน้าเนาะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นป่าช้าเชิงตะกอนนะคะนี่ ตรงนี้นะคะก็เห็นหลักเรียงรายกันอยู่ค่ะตรงข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เมรุเผาศพนี่ก็ส่วนมากอ่ะ ก็บ่ค่อยใช้ปานใดค่ะที่สอบถามชาวบ้านมาเด้อค่ะเด้อ อ่าเป็นหยังคือหญ้าขึ้นแล้วนะหรือว่าคือเหมือนไม่ได้ใช้นะคะ อ่าไปสอบถามมาแล้วเพิ่นบอกว่าเมรุนี่
อ๋อ
เขาบ่ค่อยใช้เพราะว่ามีสามแบบให้เลือกนะคะ ก็ ยิ่งถ้าเป็นแบบคนอายุน้อยอ่านี่เขาสิบ่เผาเมรุค่ะเขาบ่เผาเมมนะคะ เขาจะเผาเชิงตะกอนนะคะ แต่เดินออกจากตรงนี้ก่อนมันเปรี้ยวหลายค่ะ ก็ย่านคือกันเด้อเห็นว่าก็ได้
เดินทางกลับค่ะเพราะว่า บ่ว่าเจ้าอาวาสก็บ่อยู่ค่ะ มาวัดก็บ่มีแล้วค่ะเนาะ ตอนนี้มีแค่มาดามเมืองโพธิ์อยู่คนเดียวแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ มีแมวหนึ่งตัวอยู่ ถ้ามีพระอยู่ก็สิมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำเพิ่นเนาะค่ะ แต่บ่มีเด้อค่ะเด้อขอขมาลาโทษเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศาลาวัดเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นศาลาใหม่นะคะ ตรงนั้นจะเป็นโบสถ์ศาลาศาลาคือกันแต่ คือบ่มี พระสงฆ์อาศัยอยู่เลยค่ะ โอ้ลูกเขาก็มาลาโทษเด้อ เนี่ยค่ะ โอ้เนาะค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะขออนุญาตด้วยค่ะ หลวงพ่อไปอยู่จักกสิไป มีสบงเพิ่น ตากอยู่นะคะ โอ้เนี่ยค่ะ ถามข้อมูลชาวบ้านเพิ่นว่า มีพระอยู่ค่ะ อันนี้จะเป็นข้างหลังนะคะ โอ้ โอ้ลูก มาดามมาคนเดียวนะคะมัน ลูกมาดีเด้อค่ะ มันเป็น ธาตุเก็บกระดูกนะนะคะนะ นี่ก็จะเป็นศาลาเก่าค่ะ ขอโทษขอโพยด้วยค่ะเด้อ นี่ตรงให้กับข้าวกับน้ำนะคะเนาะ อ๋อค่ะ อ๋อศาลาเก่านะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นรถเข็นกองนะคะ คือบริใช้นานแล้วดูตามลักษณะนะคะเนาะ อ่าเนาะ เพื่อนผู้คนที่อาศัยอยู่ข้างวัดตอนนี้ก็ บ่มีผู้คนอยู่เลยนะคะ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิเก่าเนาะ สภาพก็ผุพังไปตามกาลเวลาเนาะค่ะ คือพระท่านไม่อยู่แล้วนะคะ หลังคาก็เต็มไปด้วยอัน ใบบักต้องนะคะ อ๋อนะคะ ขอโทษขอโพยด้วยค่ะเด้อ ลูกมาผู้เดียว ลูกบ่ได้มีเจตนา เอ่อมาบุกรุกหรือหยังเลย คือตั้งใจจะมาเฮ็ดบุญแต่ว่าบ่มีพระค่ะ เพิ่นบ่อยู่นะคะ นี่กุฏิค่ะ เมื่อพระไม่อยู่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ อ๋อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ ที่ ญาติโยมอ่ะมาใส่นะคะเนาะ นี่ ฝั่งพูนจะเป็นอันธาตุเก็บกระดูกหมดเลยนะคะนะ โอ้ อันนั้นจะเป็น ข้างหลังนี่จะเป็นคล้ายๆแบบ เอ่อคลองส่งน้ำหรือว่าเป็นคล้ายๆภูเขาไปเลยเนาะ แต่แถวนี้บ่มีภูเขานะคะ นี่ก็จะเป็นกุฏิหลังเก่าคือเก่าค่ะ ทำบุญวันเกิดเพิ่นว่า เมม อ๋อนะคะ สาธุสาธุขอขมาลาโทษเด้อค่ะ กลับเด้อค่ะบัดนี้โอ้ กลับเด้อค่ะบัดนี้เด้อ เสียงยังพี่น้อง เสียงยังเนาะ สรุปแล้ว อุ๊ย โอ้ตกใจนิดนึง สรุปแล้วตอนนี้ก็คือว่า เอิ้นนั่น เอ่อ เจ้าวาดหรือว่าลูกวัด ก็บ่มีเสียงตอบรับนะคะ เลยบ่แน่ใจว่าวัดแห่งนี้ เอ่อ มีพระนะ อยู่จักรูปนะคะ หรือว่าหนึ่งรูปสองรูปไม่แน่ใจค่ะ เดี๋ยวสิไปถามข้อมูลจากชาวบ้านแถวนี้อีกที่หนึ่งนะคะ กระทบโอ่งไปใส่นอ เดินทางเมื่อแล้วค่ะบาดนี้ แถวนั้นเป็นบ้านผู้คนนะคะ แต่ก็ บ่เห็นนะ บ่เห็นคนอ่าอยู่ค่ะ โอ้ศาลาวัดยังก็เฮ็ด ใหญ่โตขนาดเลยค่ะ ทางแถบทางพุ่นเนาะทางนี้ ก็มีลางคนนะ
เออละคนเลยมาจ้างเมมก็มี
อ๋อ
เลยมาจ้างอะไรอายุ
โอ้
ห้าหกสิบ
สอบถามยายแล้วค่ะว่าวัด สันติธรรมมีเจ้าวาดอยู่หนึ่งรูปเท่านั้นค่ะที่ที่อาศัยอยู่ค่ะ
โอ้เข้าใจแล้ว ยังไงเถอะ อืมติปืนนี่พี่เนาะ
ที่ปืนนั่นอะไรจะกองยักบางเลย
ติปืนเจกลีเมม เอามอกสะมอกสะ
เออมองสะ
อันนี้คือการ
ใช่นะรีนะโคโตที่ละเฮิมเลยสะคือ
สอบถามข้อมูลเบื้องต้นเด้อก่อนหน้านั้นนะคะ
โอ้
ที่บอกว่ามีคนผูกคอตายตรง
อาเมนได้ถึงวัดกาเลย
อืม
นั้นนะคะพอดี
ธรรมดาลุกนะ
แกเสียใจอกหักเนาะกับ
ฮะ
ที่อันลบไปใส่กี่เร็วแต่เลี้ยข้างล่าง
เมียของเพิ่นที่ไปกับผู้ชายคนใหม่อะค่ะ
โอ้กำไปพวกมาแล้วพวกมันฮะ
เพิ่นก็เลยไปผูกคอตายตรงอันซะอ่า
นี่ระเบิด
พวกมันฮะบรรจุลาเกียบุจูตาสมา
ปราสานะคะตรงข้างปราสานะคะเนาะ
เกมซากอย่างมีดเนอะลวงจะเจ้ากองยักษ์ว่าง
แล้วก็ มูลที่ก็มารับศพเพิ่นเอาไป
โอ้มองเกมวัดกี่เนาะ
แล้วคราวนี้เพิ่นก็เป็นคนบ่มี
อันมันเมนเกม
เวลา
ญาติพี่น้องนำค่ะมูลนิธิก็เอา
วัดเท่าเร็ว
โอ
ไป้เลยเขาว่าจังซี่นะคะเบื้องต้นนะคะ
เกมเร็ว นี่เพื่อนมาเจาะไปนะเออถ้าดังมอง
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่
ดังมองเลย
เอ
นี้เด้อค่ะเด้
แต่เจาะกะ
อ
อฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง
ไปโลนจังที่เลยเท่า
อืมถ้าปั้นเด้อแต่เจาะตองยัก
เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพได้ทำคลิปต่อๆไปเด้อค่ะสวัสดี
เอาเนี่ยเศษมือดัง
ถ้าเครียดเนาะ
ค่ะ
เท่าอกก็ไปเท่าอีตยากตะ
เออค่ะ
ก็ไปปะละเนนเท่าปะเท่า
ฮะ
มาไปปะละนี้โยนี้จะเลย
อ๋อ
อะไรเอ๊ะปันจูจะไล่จนไปเท่ากับเท่าไปกันเลย
โอ้เนาะยายเนาะ
เออมาเจอเท่าเจาะตะกองยักษ์อย่างนี้มอกเลยก็เอิญไม่ตีเกิบในก็
อื ม โอ
โจะไม่ตีสลบส่งเกเทในเท่าเจาะ
้ อืมเนาะ
เจออะไรคำมืดจะดอกที่ไหนเลยตัวนั้นดึงละกวนตัวนี้
ฮะ
อืม
ดงตะละกวน
เดี๋ยวแล้วดึงมลทิตัวนะ
อ่าเราไปสู้ศพแล้วยะ
สู้ซบจะ ซบพมียากนะอะไรก็ดึงจ้องไปตุ๊ก
อ๋อ
ข้ามันเนี่ยตัวทีบ
เพิ่นบ่มีญาติอีกเออไก
อืม
ว่าฮอดคนผูกคอตายจ้ะอยู่อยู่ข้างข้างวัดเนาะข้างไอ้
อืม
อ่าปราสาทเนาะ
เลยเรียกจ้องประตูเลยจ้องประกวนตัว
โอ
อื้ม
เนาะ
มลทิเราไปอีกเลย
ฮะ
อืม
อ๋อค่ะบ่มีญาติเนาะ
ว่ามันมีญาติเหรอ
ให้โป๊ะเด้อยายเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
แล้วอ้อนะ อืมเพราะ
คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสวัสดีค่ะ